สวัสดีครับ พบกับผม Beer Camping Tent นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ตัว soft shell รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็น soft shell ที่พัฒนามาจาก ปัญหาต่างๆที่เราเจอนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเต็นท์สีน้ำตาลแล้วก็ผ้าเนี่ยเป็น ตัวผ้าสีเทาเป็น ripstop นะครับ เป็นลายตาราง นะ สังเกตด้านบนหลังคาจะเป็นโค้งโค้ง โค้งมนนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ สังเกตว่าด้านบนจะเป็นโค้งมน เราจะมองเห็นว่ามันโค้งมาก นี่รถสูงมาก ตัวนี้ น่าจะยกประมาณเกือบ10 นิ้วนะครับ นี่ครับ ขนาด 2-3 คนนอนนะครับ ตัวนี้บันไดนี่ต้องใช้ 2.6 เมตร นี่หน้าต่างจะกว้างเป็นพิเศษนะครับ มองแทบไม่เห็นเลย หลังคาสูงจัด <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างในกัน บันไดเป็น automatic ตัวนี้สั่งพิเศษ เฉพาะรถคันนี้ นี่ครับ ข้างในก็จะโปร่งโล่งสบาย สังเกตว่าหลังคาจะเป็นโค้งนะครับ เห็นไหมฮะ โค้งเป็น curve นะครับ ที่โค้งเนี่ยเพราะป้องกันไม่ให้ เรื่องของน้ำฝนแล้วก็ ลมนะครับ แล้วก็หน้าต่างเนี่ยจะเป็นตัวครึ่งวงกลมจะกว้างมาก กว้างจากตรงนี้เลยอะหน้าต่างประมาณเมตรกว่า นะครับ แล้วก็ออกแบบมาให้ปลดชายหน้าต่าง เวลาเราค้ำเวลาเราปลดตัวล็อกตัวค้ำออกใช่ไหมครับ ตัวนี้มันจะมีที่ล็อกอยู่ แล้วก็ ออกแบบให้มันปลดล็อกปลดอะไรได้ง่าย ที่นอนก็ เป็นที่นอน หนา 6 เซน นะครับ นี่ พื้นเป็น PP Honeycomb นะครับ แข็งแรงทนทาน ใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นแบบแข็ง ทนแรงกระแทก แรง ที่จะมากระทบมันไม่เป็นรอยง่าย แต่ถ้าเป็นพื้นอลูมิเนียมรังผึ้งเนี่ย ที่ใช้มาพบว่ามันก็จะมี เกิดรอยขึ้นได้ง่าย ด้านหน้าก็จะมีตัวล็อกตัวนี้ด้วย นี่อลูมิเนียมที่ใช้ตัวนี้เป็น 25 มิลนะครับ ขนาดประมาณนิ้วหนึ่ง ข้างในอลูมิเนียมก็จะหุ้มผ้า หมดเลยนะครับ สีสวย สีน้ำตาลนะครับ เคลือบอย่างดี ซีลอย่างดี นะฮะจะเห็นซีล สวยเลยสามารถเพิ่มห้องใต้บันไดได้ภายหลัง นะครับ สวยงามสวยงาม ใครสนใจก็สอบถามได้ครับ โอเคครับผมวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ